As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare.
สวัสดีค่ะ พบกับคณะในรายการ English with DELC Club ที่ภาษาอังกฤษดีๆ ที่จะทำให้ทุกๆ คนเรียนรู้ภาษาอังกฤษง่ายๆ ไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้น ต้องไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอเสนอคำว่า bare และ bear สองคำนี้นะคะออกเสียงใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ แต่ความหมายและการใช้งานแตกต่างกันนะคะสำหรับคำว่า bare สะกดว่า B A R E อ่านว่า bare จะออกเสียงยาวกว่านิดหน่อยค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะเป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่าเปลือยเปล่า หรือเผยให้เห็นค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะ bear สะกดว่า B E A R อ่านว่า bear คำนี้จะออกเสียงสั้นกว่าค่ะ เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าอดทนหรือจดจำไว้ในใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยค่ะ Monks walk by his bare feet as normal. ประโยคนี้แปลว่า พระภิกษุเดินด้วยเท้าเปล่าเป็นปกติ มาดูอีกกันอีกประโยคนะคะ You should bear the Lord Buddha teaching in mind. ประโยคนี้แปลว่า คุณควรที่จะจดจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ในใจ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสองคำนี้ bare เปลือยเปล่า และ bear จดจำไว้ในใจค่ะ ฝึกกันไว้นะคะ Bear in mind and walking with barefoot. สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของ English with DELC Club แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วยคำสอนอันทรงคุณค่าของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Fire, cold as ice.
We are like a small helpless chick, vulnerable to dangers. ตัวเราก็เหมือนลูกไก่ ไม่สามารถพ้นปากเหยี่ยวปากกาไปได้หรอก Save yourself from danger before thinking and worrying about saving others. พยายามเอาตัวเองให้รอดก่อน แล้วจึงคิดไปชักชวนคนอื่น และเป็นห่วงคนอื่น ให้ไว้เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524
As hot as fire, cold as ice, sweet as sugar and everything nice. As old as time, as straight as a line, as royal as a queen, as buzzed as a bee, as stealth as a tiger, smooth as a glider, pure as a melody, pure as I wanna be.